ថ្ងៃនេះនាំគ្នាមកព្រោះស្រូវស្រែ กำลังจะขับรถมาแล้ว นาพี่สาวเขาหว่านแล้ว เหลือแต่นาของเราทางนี้ยังไม่เสร็จ กำลังจะมาหว่านข้าว นี่ข้างนี้ស្រែ ស្រែខាងខ្លួនឯងខាងនេះ វាងរបងเรียบร้อย នេះស្រែខាង ถึงนู่น ไปทางนู่น มาถึงนี้ นา 3 ไร่ 1 งาน คนขับรถกำลังจะมา วันนี้พาผู้ช่วยกระดับมาช่วยព្រោះស្រូវ แต่ដេញจะได้หรือไม่ได้ คนสวยมาช่วยแม่หว่านข้าว จะไม่รู้จะทำเป็นหรือไม่เป็น แต่เรื่องมอเตอร์ไซค์เด้อ ดับหนึ่ง อยากขับแต่มอเตอร์ไซค์ นี่พนักงานขับรถมาไถนา ยาย่าเอาครุถังมาด้วย ไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาหว่านข้าว ไถนาหว่านข้าววันนี้ ថ្ងៃនេះគេឲ្យคนเขมรพัก วันนี้ร้อนมากเลย เมื่อคืนฝนตก ตอนเช้ามาร้อน ไม่ได้เอา ไปเอาเสื้อแม่มาด้วย เสื้อหนึ่งกระแรงรถน่ะ ก็แม่เนอะแต่หนูน่ะขับรถมอไซค์มา นาเราไม่มีกระท่อมเลย มันร้อนด้วย พักร้อนไม่มีกระท่อมจะพัก รั้วหน้า ทุ่งนาตัวเอง ใส่รั้ว หน้าของพี่ชาย พี่สาวยังไม่มีรั้วแกไม่ได้ทำรั้ว เข้าแล้วนะคะ รถเต้นขน รถไถไถนา ไถตัวเองไถเอง ไม่มีตังจะจ้างรถไถถมมาปั่นให้ไถให้ ประหยัดงบประมาณ ทุกวันนี้ตังหายาก ต้องพากันประหยัด นี่หน้าตัวเอง จะเอารถไถลงจากรถแตน แต่รถแตนมันสูงมากเลย ต้องหาที่ ลง ในรถแตนนี้มีเกียร์สโลนะคะ เกียร์สโลข้างล่าง คนขับอยากได้มากเลย อยากได้รถเกียร์สโล หน้าตาคนขับ โอ้ย แดดร้อนวันนี้ รถแตนเปีย จิมเปียอาจนะ จะเมื่อรถไถนั่งรถแตน จะเมื่อรถไถลงจากรถแตนยังไงได้ รถแตนมันสูง ต้องหาที่ เหมาะจะลงรถไถจากรถแตน โอ้รถมาสายจอดตรงนั้นแหละเอาแต่ มันจิเปีย เปียพลืออะไร รถแตนจิมเปียพลือแสเฮ้ยโอ้ได้แล้วเก่งมาก เก่งมาก เขาเอาลงตรงไหนนะ ร้อน พอ
พ่อเมื่อไหร่พ่อจะไป
ไถยังไงรถยังไม่ลงจากรถเลย
พ่อไปไหนอะ
หาที่ลงรถไถ
ทำไมพ่อ
ลงตังนี้แล้วไม่ยอมลงนะพอนะ
นั่นไหนตรงนั้นอะ มันปีนตรงนั้นอะ
กลัวมันเปียะ